สอง วรรณกรรมชุมชน คนตีมีดบ้านน้ำน้อย บ้านน้ำน้อย ชุมชนเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย เป็นศูนย์กลางการเดินทางสำคัญที่เชื่อมต่อแหลมมาลายู และยังคงรักษาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้ได้อย่างงดงาม ชุมชนนี้มีชื่อเสียงด้านการตีเหล็ก ซึ่งได้รับการสืบทอดจากช่างจีนผู้เข้ามาตั้งถิ่นฐาน นับเป็นที่มาของวรรณกรรม คนตีมีดบ้านน้ำน้อย ที่ยังคงเจิดจรัสในยุคสมัยใหม่ คุณลุงมนูญพันนิน ปู่ของคุณลุงได้เรียนรู้การตีเหล็กจากชาวจีน คุณลุงได้รับการฝึกฝนจากพ่อและพี่ชาย ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี มุ่งมั่นอดทน พัฒนาฝีมือเรื่อยมา จนทำชื่อเสียงยกย่องเป็นปราชญ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น คุณลุงมนูญพันนิน ยังสืบทอดการตีมีดให้กับลูกหลานและลูกศิษย์ที่มีความสนใจในอาชีพนี้ เพื่อให้ศิลปะการตีมีดนี้สืบต่อไป ลูกศิษย์ที่คุณลุงมนูญภูมิใจ สืบทอดวิชาตีมีด คือธนงศักดิ์ศรีปนะ หรือครูนุ้ย หรือช่างนุ้ย ครูนุ้ยชื่นชอบและหลงไหลในงานอาวุธแบบโบราณเป็นอย่างมาก และใช้เวลาประมาณ สิบ ปีในการพัฒนาทักษะ จนมีชื่อเสียงเลื่องลือ และในปัจจุบันมีลูกศิษย์จากทั่วประเทศมาฝากตัวเป็นศิษย์ ครูนุ้ยได้สอนลูกศิษย์ด้วยความมุ่งมั่นไม่หวงวิชาเรียกว่าจับมือทำกันเลยครับ ลูกศิษย์บางคนมาพักอาศัยกินอยู่ที่โรงเหล็กของครูนุ้ย โดยได้รับการดูแลในความเป็นอยู่อย่างดี ทั้งอาหารการกินโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ครูนุ้ยพูดเสมอว่าเด็กรุ่นใหม่ หากมีใจรักและชอบในงานแขนงนี้ อย่างน้อยเขาก็จะได้ยึดเป็นอาชีพของตัวเอง และเลี้ยงดูครอบครัวได้ในอนาคต และเดือนหกของทุกปีจะจัดให้มีพิธีไหว้ครู ซึ่งมีลูกศิษย์มาร่วมพิธีจำนวนมาก คุณลุงมนูญ ครูคนแรก หรือครูต้น เป็นสิริมงคลแก่ศิษย์ ศิษย์ได้ดีเพราะมีครู ศิษย์มีครู เปรียบเสมือนงูที่มีพิษ ครูนุ้ยกล่าว ครูนุ้ยได้สร้างสรรค์ผลงานออกมามากกว่า หนึ่งพัน ชิ้น และได้รับรางวัลศิลปินดีเด่นจังหวัดสงขลา ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สาขาการช่างฝีมือ ด้านช่างตีเหล็กลาย ผลงานของครูนุ้ยได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยทักษิณสงขลา ยังได้นำผลงานของครูนุ้ยไปจัดแสดงไว้ที่สถาบันทักษิณคดีศึกษา เพื่อเป็นแหล่งศึกษาและเรียนรู้สำหรับคนรุ่นใหม่ และนี่คือผลงานสวยๆ บางส่วนของครูนุ้ย ท่านสามารถชมผลงานที่ได้เผยแพร่ และจำหน่ายเพจ Facebook สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ และขอนำเสนอตัวอย่างศิษย์ของครูนุ้ยที่ประสบความสำเร็จในอาชีพช่างตีมีดช่างมอสเหล็กลายครับ ชมผลงานสวยๆ และติดตามได้ทางเพจ Facebook ช่างมอสเหล็กลาย และศิษย์ครูนุ้ยอีกคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ ช่างยาเหล็กลายครับ ช่องทางเผยแพร่ผลงานและจำหน่าย เพจ เฟซบุ๊ก ช่างยาเหล็กลาย สองวรรณกรรม โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหาดใหญ่